มื้อนี้ผม Tikpana มีนัดเฮ็ดบุญกับอาจารย์พ่อถวายเพลให้พระอาจารย์อยู่ที่วัดท่องบนนะครับ แถวพระราม 3นะครับ ซึ่งอาจารย์พ่อนี่เป็น FC ของ Tikpana นะครับ มาโดนเติบแล้วนะครับ เราเฮ็ดงานอยู่ประเทศสหรัฐอยู่ที่รัฐ阿拉สกานะครับมื้อนี้เรากลับมาเมืองไทย เราก็ได้นัด หมู่พวกแล้วก็ญาติพี่น้องหลายผู้หลายคนมาเฮ็ดบุญร่วมกันครับ ผม Tikpana ก็โชคดีอีกท่านหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญกับอาจารย์เพิ่นนะครับ ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับ ครูบาอาจารย์ ญาติมิตรสหายทุกท่านนะครับจะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุผู้สุคนก็แล้วกันนะครับเด้อนะครับ สิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็อภัยให้ซึ่งกันและกันนะครับอ้าวต่อจากนี้ก็ขอให้สุผู้สุคนที่รับชมอยู่นี่จงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองเงินงานการเงินก็ไหลเข้ามาสู่ผู้สุคนเด้อนะครับ
ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่เจอปราณี
ទុយផ្លូវស្រានងស្លាតាអេងស្រវាំងអើយគេសែងកំហែងផឹកដានស្រាសងក្លែមកូនចចរនាងខ្នាកៃកូនត្រីសងព្រោះថាស្រីឡងបាន់ខ្មោសង្កត់លើដើមទ្រូង
นั้นคนต้อยต่ำ
ใจแทบกลั้น
ถ้า ไม่มีคนขาย
นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ
พ่อยังเลี้ยงได้นะลูกเมีย พนาตามหาหมดทางตรมระทมอุรา เมียจาก
นอกจากสิอิ่มบุญแล้วนะครับ ผู้ที่มาร่วมบุญมื้อนี้ยังได้อิ่มท้องนำครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรต้มยำน้ำข้นนะครับ เป็นสูตรเฉพาะทางของ พี่เขยเล่านะครับไอ้หนุ่มอลาสก้านะครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวให้พี่ให้น้อง เพิ่นได้ขายอยู่ทางนครปฐมนะครับ สูตรก๋วยเตี๋ยวนี่บอกได้เลยว่า โอ้ยผมไปลองกินเบิ่งแซ่บนัวคักอีหลีครับพี่น้องเข้มข้นนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ ลองหลังไมค์ได้เด้อครับเพิ่นเป็นแฟรนไชส์เฉพาะนะครับหรือผู้ใดอยากจะเหมาแฟรนไชส์แบบนี้ไปเฮ็ดบุญนะครับเป็นโรงทานอ้ายเพิ่นก็ยินดีครับสนับสนุนกันนะครับรสชาตินี่บอกได้เลยว่าจังซี่ครับน้ำข้นๆนะครับแล้วก็ เครื่องในเครื่องปรุงนี่แบบจัดเต็มหนักบอกได้เลยว่าแซ่บคักอีหลีครับพี่น้องนะบรรยากาศร่วมบุญมื้อนี้ดีครับนะโอกาสหน้าฟ้าใหม่จังได้มาร่วมบุญกันเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับส่วนบ่าวติ๊กนั่นสิไป ร่วมกิจกรรมเฮ็ดบุญอยู่ไสร้องเพลงอยู่ไสก็ขอบคุณที่รับชมและก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยครับเด้อโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ